สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นมีเมาส์จาก SteelSeries มาให้ชมกันนั่นก็คือ Sensei ไม่ใช่ตัวนี้ เป็นตัวนี้ครับผม SteelSeries Sensei Wireless ระยะหลังๆมาเนี้ยแพ็กเกจของทาง SteelSeries เปลี่ยนไป นั่นก็คือเขาพยายามทำแพ็กเกจให้มัน compact มากขึ้น ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันกล่องใหญ่โตมากมายอะอย่างตัวเนี้ยเมาส์ก็จะเหลือกล่องแค่นี้ อันนี้คือแพ็กเกจของ Sensei Wireless นะฮะ ดูข้างหน้าก็จะเป็นรูปตัวเมาส์แล้วก็ตัวฐานนะฮะ นี่เขาเรียกว่า The Master Unleash Unleash นี่คือปลดเหมือนปลดปล่อยอะไรอย่างนั้นว่าปลดปล่อยความเป็น The Master <laughs> โคตรมั่วเลยกูอ่ะด้านข้างเขาก็บอกว่านี่ฮะ มีโลโก้ Wireless เซนเซอร์เป็นเลเซอร์นะฮะ ซี พี ไอ สูงสุด แปดพันสองร้อย สามารถคลิกได้ สามสิบ ล้านครั้งโดยใช้ SteelSeries Switch นะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ สอง ที่ใช้ต่อจากอ่า Rival นะฮะ แบตเตอรี่อยู่นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง อ่า ยี่สิบ โมงก็ชาร์จทีนะฮะ Response time หนึ่ง millisec น่าจะเป็น Response time ที่การสื่อสารระหว่างตัวเมาส์กับตัวไอ้ receiver ตัวรับนั่นเองนะฮะ ด้านข้างไม่มีอะไรนะฮะ ไอ้เมาส์ wireless เนี่ยมันใช้ได้ สอง ระบบอยู่แล้ว ก็คือมีสายกับไม่มีสายนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเน้นในในการใช้งานแบบไร้สายกันนะฮะ เปิดข้างในกล่องนะฮะ เดี๋ยว unbox ดูแบบบ้านๆปุ๊บออกมาก็จะเจอกับน่าจะเป็นกล่องคู่มือนะฮะของคู่มือโลโก้ SteelSeries สีดำปั๊ม ยู วี นะฮะ ข้างในมีอะไรสติกเกอร์ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นอ่าพี่แว่นแอบดูละก็คือคู่มือนะฮะ ต้องต้องดูฮะ ดูไว้เพื่อทำความเข้าใจอ่าปึ๊บออกมาก็จะมีสาย อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ค่อนข้างยาว เอาไว้เชื่อมต่อกับฐาน หรือเอาไว้เชื่อมต่อกับตัวเมาส์ได้กรณีที่แบบอยากใช้เมาส์แบบมีสาย เปิดออกมานะฮะ เปิดออกมาปุ๊บ ก็จะเจอนี่ฮะอึ๊บฐานของเจ้าตัว Sensei Wireless นี่คือฐานนะฮะ ตรงรอบๆนี้มีไฟ อันนี้ก็จะเป็นจุดชาร์จนะครับผม หันมาข้างหลัง เหมือนเหมือนเครื่องคิดเลขเลยเว้ย ข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ มีปุ่มเดียวก็คือปุ่ม connect หรือหรือปุ่ม pair นั่นเอง pair สัญญาณกัน ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่ใส่สาย ยู เอส บี นะฮะ ต่อตรงเข้ากับอ่า พี ซี ใช้ได้กับ พี ซี กับ Mac นะฮะ ตัวนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว body นะฮะ เดี๋ยวพี่แว่นจะให้ดู body ชัดๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอเสียบก่อนแล้วกัน มันจะได้เห็นไฟ ติดตั้งง่ายๆครับ ก็ เสียบเข้าไป ปึ๊บ นี่ฮะ พี่แว่นขออนุญาตเสียบกับคีย์บอร์ดละกัน เจ็ดจี ตัวนี้ พอเสียบปุ๊บยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่าต้องต้องเปิด สวิตช์ on ที่ตัวเมาส์ก่อน ไหนๆก็หันข้างล่างให้ดูละ ข้างล่างเดี๋ยวพี่แว่นอธิบายฮะ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดเอาไว้เชื่อมต่อกับแท่นชาร์จนะฮะ ตรงฐานนั่นเอง ไกลต่างๆ ถามว่าเหมือนเซนเซไหม ไม่เหมือนนะฮะ ไกลไม่เหมือนกันนะ นี่คือไกลของเซนเซปกติ จะยาวฮะข้างบน เพื่อนเดาว่าเขาหลบเจ้าไอ้หลบไอ้ปุ่มเสียบ ยู เอส บี กับไอ้ ปุ่มล็อกไอ้ล็อกสายตัวนี้ อันนี้คือปุ่ม pair เอาไว้ pair สัญญาณกัน กับเจ้าตัวฐาน ตัวนี้คือ on off ของเจ้าตัวเมาส์นะฮะไอ้ตรงนี้เห็นจุดเนี่ย อันนี้พี่แว่น off ไว้อยู่ ส่วนข้างบนคือตัวล็อกสายครับ นี่ ตัวล็อกสาย เวลาเอาเสียบสายมันมันจะล็อกได้นะฮะ พี่แว่น on สัญญาณตัวนี้ปัก เอา on ดิเว้ย พอเสียบไฟแล้วนะครับผม พี่แว่นกดปุ่ม pair ปุ่ม connect นะฮะ มันก็จะ sync สัญญาณกันนะ เห็นปะ มีไฟแล้ว นี่ฮะ เวลาวางก็วางไว้อย่างนี้ พอวางปุ๊บมันจะชาร์จนะฮะ รอบๆนี้มันจะมีอยู่สามสี ถ้าเราตั้งใน SteelSeries Software Engine สาม ตั้งไว้ว่าเป็น charging ไว้ มันจะบอกสถานะการชาร์จไฟ สีแดงคือไฟต่ำมาก สีส้มคือกลางๆ ส่วนสีเขียวคือเต็ม นี่ฮะ อันนี้คือเต็มอยู่ แบตเต็มอยู่ นี่ไฟแสดงสถานะนะ โอเค ที่ค้างเอาไว้เมื่อกี้จะให้มาดูตัว body นะฮะ ตัว body ของเจ้าตัว Sensei Wireless ตัวนี้ ทรงอ่ะเหมือนกับ Sensei เดิมๆเลยนะฮะ ทรงเหมือนกันเลย นี่ให้เทียบ slope ต่างๆ องศาในการโค้งปุ่มนะฮะ เหมือนกันหมด แต่เจ้าตัวนี้ผิวจะเป็น rubberize และขอบเนี่ยก็จะเป็นแบบอ่า glossy สวยๆเลยนะฮะ ขอบไล่ขอบดำ เหมือนดำเงากับดำด้านสลับกัน ปุ่มก็จะแตกต่างฮะ ของของอันเดิมมันจะเป็นสามเหลี่ยมเนาะนี่ แต่ตัวนี้จะออกเป็นสี่เหลี่ยม คางหมู หันข้างให้ดู เจ้าตัว เจ้าตัวไอ้ wireless ตัวนี้ Sensei Wireless อ่ะจะมีน้ำหนักมากกว่าเจ้าตัว Sensei ธรรมดาอยู่ ถ้าให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แบบพูดแบบบ้านๆนะ น่าจะสักหนักกว่าสัก สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ นะฮะ ก็ใช้ต้องใช้ความคุ้นเคยความเคยชินในการเล่นครั้งแรกเหมือนกันสำหรับใครที่จับ Sensei มาก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูซอฟต์แวร์ของ SteelSeries Software Engine ที่ใช้ควบคุมอ่าเซนอ่า Sensei Wireless ตัวนี้ แล้วก็ไปลองยิงกัน มาชมซอฟต์แวร์ครับผม เจ้าตัว Sensei Wireless ตัวนี้ต้องใช้ SteelSeries Software Engine สาม นะครับผม พอเสียบปุ๊บกับกับอาฐานก็จะเจอนี่ฮะ มีบอกสถานะแบตด้วยนะฮะว่าเหลือเท่าไหร่ตัวนี้ก็แบตเต็มนะฮะ พี่แว่น double click เข้าไปก็จะเจอหน้าจอหลักประมาณนี้ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มต่างๆ นี่ฮะ มันบอกปุ่มได้หมด เอาเมาส์ชี้ก็บอกปุ่ม ตรงไหนมีไฟก็จะบอกอย่าง บี สาม ตรงนี้ก็จะเป็น scroll mouse นะฮะ สามารถเปลี่ยนไฟได้ เปลี่ยนเปลี่ยนแสงนะฮะ เปลี่ยนสี เออ เปลี่ยนสี นี่ แต่ละปุ่มก็สามารถ launch macro ได้นะผม ใครที่เล่น macro ก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ ตัวเมาส์เนี่ยสามารถปรับได้เห็นป่ะฮะ ฝั่งซ้ายดูจากดูจากฝั่งซ้ายดูจากข้างบนดูจากฝั่งขวา นี่ฮะ เพื่อความชัดเจน ไฟเปลี่ยนได้ ตรงไหนเอ่ย อ่า ตรง wheel mouse ตรงโลโก้ SteelSeries แล้วก็ตรงฐานของเจ้าตัวอ่าแท่นชาร์จนะฮะ แท่นชาร์จ เปลี่ยนเปลี่ยนสีเป็นแสงได้นะครับผม โอเคมาตรงขวา นี่ฮะ เป็นรูปเกจ เกจไมล์เหมือนเกจไมล์รถเลยนะครับผม ก็มี ซี พี ไอ หนึ่ง กับ ซี พี ไอ สอง พี่แว่นตั้งไว้ แปดร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ มาตรฐานของพี่แว่นนะฮะ และนี่ก็เป็น อ่า เหมือนเป็นโปรไฟล์ของแบตเตอรี่ เราจะเล่นแบบ Balance Mode High Performance ไหม ถ้า High Performance มันก็จะแบบ อ่า แบตมันก็จะน้อย ได้ ได้ใช้ ใช้งานแบตได้น้อยลง เพราะว่ามันจะแบบเปิดไฟ เปิดอะไรแบบเต็มที่ อะไรนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ฮะ สามารถจูนได้ครับ จูนได้นู่นนี่นั่นเป็น custom ไป พี่แว่นเลือกที่ balance นะฮะ auto มาดูฝั่งขวาครับผม acceleration แล้วก็ decay deceleration ทุย ภาษาอังกฤษเยี่ยมมากเลยนะ
ข้างล่างคือ
มันเป็นความเร่งในการขยับเมาส์ส่วนมาก ไม่ค่อยมีใครปรับกันนะ
ไอ้ด้านล่างคือลด ลดความเร่งลงอีก
ข้างบนนี้เร่ง เหมือนแบบเวลาเรา เรา เราสะบัดแรงอย่างเงี้ย
อืม
มันจะบวกความ ความเร็วเข้าไปอีกนะครับผม ส่วนว่าถ้าลดเราสะบัดแรงเงี้ยมันก็จะลดลงมาอีกนะครับผม lift นี่ก็คือปรับ ปรับไอเซนเซอร์ให้มัน detect กับพื้นผิวอะแรงหรือไม่แรงแค่นั้นฮะ แรงหรือไม่แรง ก็คือถ้าหนึ่งนี่คือจะเบามากเวลาแบบเราเรายกสะบัดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบรู้สึกได้ฮะ ลองลองจูนดูได้ครับผม แต่ default มันจะอยู่ที่สามนะฮะ อยู่ที่สาม angle snapping นี่ก็คือแบบมันมันเอาเหมือนแบบเวลาเวลาเราเลื่อนไปขวาสุดเงี้ยมันจะพยายามเวลาเราโค้งนิดนึงอ่ะมันจะพยายามดัดให้เราตรง ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนปรับเหมือนกัน บางคนจะอาจจะรู้จักไอ้ฟังก์ชันนี้ในนาม Drift Control นะฮะ คล้ายๆกันนะ แต่ทาง SteelSeries เขาเรียกว่า angle snapping นะ สังเกตฮะ default มันจะลากมาซ้ายสุดนะฮะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมยิงอ่ะ เราขยับบนล่างอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากให้มัน เราไม่อยากให้ตัวซอฟต์แวร์ของเมาส์มันดัดให้มันตรงอ่ะ บางทีหัวมันอยู่ล่างมานิดนึงแม่งก็นึกว่าเราอยากให้มันตรงมันอาจจะไม่โดนก็ได้นะครับผม ส่วน polling rate ก็มีปรับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะฮะ แน่นอนฮะพี่แว่นปรับไปที่ ห้าร้อย พอเล่นเสร็จปุ๊บก็เซฟได้นะฮะ เมื่อกี้ข้ามไปตรงฐานสีของฐานนะฮะ นี่ฮะ สีของฐานถ้าเลือกเป็น battery status นะฮะ อย่างที่บอก มันก็จะถ้ามีสามสี แดง ส้ม หรือว่าเหลืองเนี่ยประมาณนั้น แล้วก็เขียว เขียวคือเต็ม อย่างนี้ฮะ อันนี้คือเต็ม แบตเต็มอยู่ หมายถึงแบตเจ้าตัว เมาส์นะครับผม ก็จะประมาณนี้ฮะ ลองเล่นดูฮะ ไม่ยากสำหรับซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว Sensei Wireless โดยใช้ SteelSeries Software Engine สาม นะฮะ อย่าโหลดมาผิดอันนะฮะ ต้องใช้ สาม นะครับผม โอเค มาลองกับ ซี เอส จี โอ ครับ พี่แว่นปรับที่ แปดร้อย ดี พี ไอ แล้วก็ Hertz ที่ ห้าร้อย Hertz นะฮะ มาดูการ ลาก ลากกูจะเติม S ทำไมเนี่ย ลากเมาส์กัน นี่ฮะ นี่ฮะ พี่แว่นกวาดมือแบบยาวๆเลยนะฮะ ทั่วแพด ใครยิงกูวะ นี่เดี๋ยวลองแรงๆเลยฮะ นี่ฮะ นี่แรงๆนะฮะ ก็ไม่มีหลอนนะฮะผม เดี๋ยวลองขึ้นลงบ้าง ไม่มีแบบหยุดกึกหยุดกึกนะฮะ สัญญาณไวเลส กูเริ่มเวียนหัวละ เฮ้อ นั่นไง ป้องเลย ยิงกระบอดนี่เก่งจัง
กดบายปืนได้ปะ
ได้ดิ ปืนอะไรดี
สี่สามสี่สอง
อ่า เอ เค แล้วให้คนไม่เคยยิง เอ เค มายิงนะ <laughs>
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวเมาส์
อ่าเอาปืนที่แว่นเล่นประจำมา พี เก้าศูนย์
เกี่ยวมือพี่แว่นนะ
แต่ พี เก้าศูนย์ เนี่ยระยะไกลนี่เฮี้ยมาก ดูครับยิงไม่ตาย พี เก้าศูนย์ นี่ครับ ต้องเล่นไถครับ นี่ ก็เมื่อกี้ให้ดูไอ ให้ดูเรื่องการลากนะฮะ ก็ไม่มีเป็นคลื่นๆแต่อย่างใดนะครับผม นี่เดี๋ยวลองวิ่งแบบแว้นๆดู ถามว่าใช้เวลาใช้เวลาปรับตัวนานไหม คือแป๊บเดียวนะฮะ เรื่องน้ำหนักเท่านั้นเองสำหรับคนที่เล่นเซนเซมาก่อนนะฮะ จะมีปัญหาเรื่องเดียวก็คือ เรื่องน้ำหนัก
อืม
นี่ฮะดู การ การที่ไม่มีสายมันทำให้ความรู้สึกแบบค่อนข้าง ค่อนข้างดีมากๆนะครับผม ลืมไอ้เจ้าตัวนี้ไปได้เลย ลืมเจ้าไอ้เมาส์บันจี้ไปได้เลยนะฮะ นี่ฮะเวลาจะเวลาจะเอาหัวเมาส์ตรงเนี้ย เวลาเรา มันต้องมีบางมุมที่เราสะบัดเมาส์มาชิดกับขอบคีย์บอร์ดตรงเนี้ย แล้วเวลา ก่อนหน้านี้เราเล่นเมาส์มีสายมันต้องติดแล้วแหละ พอติดปุ๊บ บางทีจะยิงซ้ายอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ติด อ่า แต่อันเนี้ยคือมันจะผ่านได้เลยฮะสบาย เพราะว่าไม่มีสาย
เพลินเพลิน
เพลินกระสุนหมด StatTrak StatTrak นี่ยิง bot ขึ้นปะเนี่ย ดูดิสองเก้าหก ถ้ากูจะยิงอย่างนี้นะ ขึ้นปะเนี่ย ไม่ขึ้น วู้ โอเค
ไม่ใช่ว่ามันต้องออกเข้าใหม่เหรอ มัน real time ปะ
<laughs> น่าจะ real time นะโอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปดูสรุปกัน เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Sensei Raw Wireless ตัวนี้พี่แว่น test กับเกม ซี เอส โก อย่างที่เห็นกันไปแล้วนะครับผม ค่อนข้างที่จะนิ่ง สัญญาณนิ่ง แล้วก็ความรู้สึกอะ แทบไม่ต่างจาก Sensei ตัวเดิมเลยนะครับผมเหมือนใช้ Sensei ตัวมีสายนะฮะ ก็คือพี่แว่นได้ได้ข่าวมาฮะว่าทีมงานของ SteelSeries เนี่ย เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็น wireless mouse ที่ใช้งานได้จริง เขาเน้นคำว่าใช้งานได้จริงๆสำหรับการเล่นเกมนะครับผม สัญญาณต่างๆไม่มีสะดุดนะฮะ เล่นเกมได้นาน ยี่สิบ ชั่วโมงนะฮะ จากที่ test มาพี่แว่นอาจจะ test ไม่ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะฮะ ไอ้เรื่องการเล่นนานไม่นานเนี่ย แต่อารมณ์ในการยิง อารมณ์ในการ ลั่นกระสุน แล้วก็สวิตช์ SteelSeries Switch เนี่ย ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการเล่นเกม FPS ที่พี่แว่น test นะผม และแน่นอนอย่างเกม MOBA หรือว่าเกมอื่นนะถ้า test กับเกม FPS ไอเกมที่มันมีการสะบัดเมาส์แรงๆเร็วๆฉับพลันเงี้ยมันไม่มีปัญหาเกมอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะครับผมโอเคฮะใครที่สนใจเจ้า ตัว SteelSeries Wireless ตัวนี้ณวันที่แว่นรีวิวเนี่ยยังไม่มีวางขายนะแต่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นิดหน่อยนะฮะ สี่พัน นิดหน่อยก็ถือว่าเป็นราคาที่เป็นสำหรับเมาส์ wireless อยู่แล้วนะผมก็ราคาจะประมาณนี้นะฮะ ท้ายสุดนี้นะฮะ SteelSeries เขาฝากมาบอกว่า SteelSeries อุปกรณ์สำหรับนักเล่นเกมทั่วโลก เพราะชัยชนะกำลังรอคุณอยู่ นักเล่นเกมทั่วโลกใช้แล้วแล้วคุณล่ะใช้แล้วหรือยังฮะวันนี้พี่แว่นแล้วก็ SteelSeries SteelSeries Sensei Wireless ตัวนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ